ถึงครัวแล้วนะครับผม การแดบนี่มันมาจากไหน
ต้องไปถาม Google
งั้นก็ช่างแม่งครับผมครับผมวันก่อนพี่ไป search ดูใน YouTube นะครับเจอไข่ปุยเมฆเคยเห็นแล้วใช่ไหมคลิปนี้
อืม เคยเห็นเคยเห็นที่ว่าเอาไข่ขาวมาตีจนมันเป็นปุยๆใช่ไหมฮะ
ใช่เย็ดเข้มัน Amazing มากคือมันเป็นการดาวไข่โดยไม่ได้ใช้น้ำมันด้วยนะ
ใช่ อืม
และดูหน้าตาแม่งน่ากินมากอ่ะวันนี้เราจะเอาคลิปเขามาก๊อปปี้ครับผม
สุดยอด
คือบางคนชอบแบบพูดอ้อมๆเออผมได้แรงบันดาลใจมาจากนี่นะไอสัตว์มึงลอกเขามึงก็บอกเขาตรงๆ
ทุกวันนี้สังคมออนไลน์มันก็คือการก๊อปปี้กันไปมาแล้วแหละครับผมว่า
ครับผม สื่อเขาคนเห็นเท่านี้เราก็เอามากระจายเดี๋ยวจะให้ Credit เขาด้วย
อืม
ไปตามช่องของเขา
ครับ
ตอกไข่ไปไหมครับผมแบบมือเดียวไหม
ไม่เป็นพี่ผมไม่เซียนขนาดนั้น
ไม่เป็นนะ อ่ากูก็ไม่เป็นเหมือนกันครับผม
<laughs> โอ้โหนึกว่าจะทำให้ดู
ดูพี่ Chris โชว์การตอกไข่สามฟองครับ
โอ้ไข่เป็ดนี่มันแข็งแรงกว่าไข่ไก่นะ
อืม อย่าให้ไข่แดงแตกนะครับ อ่าโหไข่แดงแม่งอย่างใหญ่เลยเว้ย
เปลือกมีความเหนียวกว่าไข่ไข่ไก่นะเพิ่งเคยแกะไข่เป็ดครั้งแรก
อืม อ่าเรามีเปลือกไข่ด้วยครับเป็นวิตามินเสริม อ่า ทีนี้เรามีเทคนิคการแยกไข่ที่ very cool จะใช้ขวดน้ำครับ ธรรมดาแล้วเราจะแกะลอกโลโก้ออกครับแต่ว่าแบรนด์นี้เขามีพระคุณกับผมเพราะฉะนั้นก็จัดให้แบรนด์อื่นห้าหมื่นเจอกัน
แต่ผมมีความกังวลนิดนึงนะกับการใช้ขวดด้วยความที่ไข่เหลืองของไข่เป็ดนี่มัน
ว่า ทำไมครับ มันใหญ่มาก
ค่อนข้างจะใหญ่กว่าไข่ไก่
ใช่
เราต้องมาลองดูกัน
พี่ดูมาแล้วตอนแรกก็คิดว่าไข่ใหญ่อย่างนี้จะใส่เข้าไปในรูนี้ได้ไง ก็ต้องหล่อลื่นดีๆครับ
<laughs>
อ่าไม่ใช่ครับคนละไข่ครับเขาบอกให้บีบบีบตัวขวดนะครับ
อือ
แล้วกระโดดครับ
เฮ้ย
ง่ายๆเลยง่ายๆ
มันง่ายมาก
เอาไข่ขาวเราต้องเอาไข่ขาวออกก่อน เฮ้ยเจ๋งไหม บ๊อบ ออกไปสิมึง อ่า ทีนี้เราจะถ้าเกิดใครแบบไม่มีเครื่องตีก็ใช้มือตีเอาแต่ตีกันแม่งหน้ามันตะแลแฉะได้มึงยังเหนื่อยเลยวันนี้เราก็ได้เครื่องตีมานะครับผมสนับสนุนโดยป๊อปปี้ครับผมป๊อปปี้เราต้องตีให้มันฟุยเขาฟู ตีไข่ให้ฟู
ให้ฟูฟูเป็น
ใช่เป็นเหมือนกับปุยเมฆ
ปุยนุ่นปุยเมฆเลยใช่อ่าฮะ
ปุยเมฆครับตีไข่ให้ฟูครับผมตอนนี้ยังไม่ฟู โอเค พี่ Chris ครับ คนละไข่ครับไปครับ โอ้ย ระหว่างที่ปั่นอยู่นะครับก็ใส่เกลือเข้าไปหน่อย เราใส่เกลือเพราะว่าเราอยากให้เนื้อไข่เป็นสีขาวนะครับถ้าใส่พวกซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาเนื้อไข่เป็นสีแดงเดี๋ยวจะไม่ปุยเมฆ
ถ้าเอามือตีป่านนี้ คงยังเป็นน้ำอยู่เลย อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสิบจะสิบห้านาทีแล้ว
ใช่เย็ดแค่สำคัญมากต้องไปซื้อไอ้เครื่องนี้มา
ใช่ไม่มีเครื่องนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะทำผมว่า
นี่คือเทคนิคเดียวกับการทำพวกขนมใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
อย่างนี้ โมรินเก้ ก็ตีไข่ขาวโอ้นี่เครื่องแม่งระดับแบบอุตสาหกรรมเลยยัดแม่ มันต้องขึ้นอย่างนี้ ไอ้เฮียแม่งเสรินเจิ้นจีนแดงอันละร้อยห้าสิบบาท ประมูลแรงเน็ต มีหน้าเยี่ยสิบห้านาทีดูแม่งตี ไอ้สิไอ้สัตว์แม่ง
แป๊บเดียว
สามนาทีแน่นๆเลยดูดิ ดูดิ ไอ้เหี้ย
อันนี้ยังอีกนานนะกว่าจะถึงแบบนั้น
เออ อ๋อมันต้องแข็งแบบติดส้มขึ้นมาได้เลยอ่ะ
ว่ายังต้องแข็งกว่านี้อีกอ่ะมันเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
หมายถึงไข่ใช่ไหมฮะ
ไม่คือ ไข่แข็งได้ด้วยเหรอ อันนั้นมันอันนั้น
เออใส่ตู้เย็นสักหน่อยดีกว่า ตื่นเตือนพี่
เตือนเตือนเตือนอยากจะได้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยคิด
นี่นี่นี่
นี่ยังไม่ได้เหรอเนี่ย
ผ่านไปประมาณสิบปีแล้วครับพี่ตอนนี้
ไอ้เหี้ยพศอะไรแล้วเนี่ย
What year is it?
ทำไมใน YouTube มันมันตีกันไวจังวะ
มันมันแอบแบบแอบตัดชนแบบแบบเนียนๆแบบไม่รู้หรือเปล่า
เออ ไอสัตว์แม่งตัดชนเหรอ ช่างแม่งละ เอาเท่าที่ได้เพราะถ้ายากไปเด็กทางบ้านกูไม่กินแน่ แล้วพวกมึงไม่ต้องคิดจะมาตีด้วยมือนะ โอเคพี่ Chris
พร้อมเนาะ
พร้อม
ไม่ยุบ
ไม่แย่ไม่แย่ นี
ได้อ่ยู่
เฮ้ยมันอยู่ตัวไว้มันอยู่ตัว แล้วเราก็ เจาะหลุมตรงกลางหน่อยนึง เขี่ยเป็นรู พี่ว่าให้ดีนะก็คือใช้ไข่แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นก่อน ให้มันเย็นๆอ่า ใส่ไว้อย่างนี้ก่อนเฮ้ยดูดีดูดี เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนนะครับ
มันจะไม่เกิดการ
อ่าเป็นการอบเป็นการอบ
อืม
นี่ ไม่น่านาน น่าจะสักประมาณ สองสาม นาที แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่แดงวาง คือไม่อยากใส่ไข่แดงตอนแรกเพราะว่าพี่ชอบไข่แดงให้มันแบบยกกี้แต่ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าอย่าง Chris ชอบแบบไหน
ไข่แดงผมชอบแบบไม่ค่อยสุกมากครับอย่างอย่างแบบพอเจาะเข้าไปเจาะไข่แดงปั๊บมันแตก
อ่า น้ำจะเยิ้มๆออกมาฮะ
แบบ เยิ้มๆออกมามันน่ากินมากมันน่ากินมาก
อ่า นี่ยังจินตนาการถึงไข่แดงกันอยู่ใช่ไหมทางบ้านเนี่ย
<laughs>
อ่าข้างในนี่แข็งละแข็งละ
แต่มันเร็วมากเนาะ
ใช่ อุ้ยโอเคอะไรโดนโดนกระทะไอสัตว์ ไข่แดงกูพังเลยไข่แดงกูพังเลย
อ่าก็
อย่างน้อยเราได้ไข่ใบหนึ่งที่หน้าตาดูดี
อ่าฮะ
<laughs> อย่าคาดหวังที่อะไรมากกับผู้ชายทำครัว เดี๋ยวเราปิดให้มันอบ ให้เนื้อไข่ขาวอันเนี้ยมันเสมอกันก็จบละ แน่นอนนะครับมีไข่ดาวก็ต้องมีผัดกะเพรานะครับสำหรับใครที่กินดีเจภูมิเมนูอยู่แล้วก็เบื่อๆนะครับอยากจะเติมสีสันก็แนะนำทำดูไข่ปุยเมฆ อันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาจากกล่องออกมาแกะใส่จานกันแล้วกันนะจะได้ดูนะครับว่าจริงๆกับข้าวเราแม่งอย่างเยอะนะครับเปรี้ยงๆเลยหลายคนชอบมองว่าเฮ้ยจานนึงแม่งกินอิ่มปะวะก็ไก่สองร้อยกว่ากรัมนะครับถ้าเกิดเราซื้อที่ถนนก็อยู่ประมาณห้าสิบกรัม
สองร้อยกรัมนี้ก็ได้โปรตีนไป
สี่สิบกรัมครับเยอะเหมือนกัน ข้าวเราก็อีก แปดสิบกรัมนะครับ ก็คาร์บอีกประมาณ สี่สิบกรัม มันดูเหมือนน้อยนะแต่พอมันเอามาคลี่ๆดูแล้วก็
เขาเรียกว่าอัดแน่นอัดแน่น
อืม ใช่
อะไรที่ได้มาแล้วอัดแน่นแต่พอเอามาสับดูแล้วมันก็เยอะอยู่
อืม อันนี้พูดถึงข้าวผัดกะเพราเหรอครับ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวพี่จะเอาไป เวฟก่อนเท่านั้นครับพี่ Chris โอ้ไข่ดาวเราดูดีมากเลย พี่ Chris ครับ
ครับผม
พริกเนี่ยภาษาไทยเนี่ยก็ตรงตัวนะครับภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับพริก
Chili
อืม
chili
มันแล้วแต่คำว่าพริกเลยครับ P R I C K
พริกเหรอถ้าคำว่าพริกก็เอ่อกระดอครับผม
ครับ ครับผม ก็ต้องระมัดระวังในการใช้เหมือนกันนะครับผม
ครับผม
ผู้หญิงบางคนแบบว่าชอบพริกมากเลย
ชอบพริกมากเลย
อยากกินพริกมากเลย
อืม
วันนี้คุยกับผัวฝรั่งฝรั่งรีบงัดออกมา
ฝรั่งนี่ก็เข้าใจอย่างแล้ว
งัดออกมาให้แดกเลยนะผม so you want prick?
<laughs> Yeah, I I I love พริกอะไร
I love prick นะครับ
โอ้โห
พริก
จบเลย
ออกเสียงตรงๆเลยนะครับพริกนี่ก็คือ ครับผมครับภาษาอังกฤษวันละคำ
ครับ
จากอาจารย์ Chris ทอริสครับผม หรือ Chris ทีเรีย
ต้องขึ้นหัวรายการอ่ะ
อืม
เยาวชนต่ำกว่าสิบแปดห้ามดู
ครับผม แต่ชอบดูเลยนะอืม นี่ก็น่าจะใกล้ถึงช่วงเลือกตั้งแล้วเหมือนกันนะครับ การออกเสียงก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
National Election Day
นะ
บางคนจะสับสนตัว L กับตัว R แล้วก็เป็น National Erection Day
ก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะฮะ
ครับผม Election นี่คือ
Election คืออ่าการเลือกตั้ง
ครับแล้ว erection นะครับ
Erection คือการ แข่งนะ
ครับผม
National Erection Day
ใช่
ก็เป็นวัน
วันคุยใครใครใช่
คนแข่งแห่งโลกแห่งแห่งชาติอ่ะ
ครับผม ครับผม ตอนนั้นตอนที่อดีตนายกของเราถูกรับเลือกขึ้นมาก็มีข้อความหนึ่ง
อือฮึ
พยายามชี้แจงเหมือนกับว่าท่านอดีตนายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งก็เขียนมาแต่ก็สะกดผิด
ครับ อือฮึ
she came from uh, election นะครับผม
ก็ไม่ผิดนะ
อ๋อก็ถูกครับ
ก็ไม่ก็ไม่ผิดนะก็ต้นกำเนิดของทุกคนต้องมาจาก erection
<laughs> election ครับผม ครับผมอ่าเรามาดูข้าวผัดกะเพราเราดีกว่าครับ
เอาลงดีไหมเนี่ย
ได้น่ารักดี ผัดกะเพราเราได้แล้วครับ ปรับด้วยพริกหน่อย
อืมหอม
ผักชีนิดนึง
อันนี้มีฟักทองด้วย
ใช่ครับผม
ฟักทองอีสานเรียกว่า
อะไรครับ
บักอึ
บักอึกเหรอ
บักอึ
บักอึ
อ่าบักอึ
จริงป่ะโอ้โหเหมือนขี้เลยเหรอ
อ่า อึ
บักบักนี่แปลว่าอะไร
อย่างบักป๊อปคือบักเนี้ยมันจะมีต้นต้นของผลไม้ทุกอย่างคือบักม่วงบักม่วงบักกอกบักนัดบักหมี่บัก
อ่า อ่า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  แล้วเรียกคนก็ได้เหรอบัก
บักก็เรียกคนก็ได้ครับบัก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 ห้าเนี่ยบักป๊อป
คือมันก็อะไรเหมือนไอ้เหรอ
ใช่ไอไอ้ก็คือบักมันคือ
อ่าเหมือนคำเหนือ
ใช่อ่าเป็นคำอีสานด้วย
คำเหนือก็จะเป็น คำเหนือก็เรียกอ้ายเหมือนกัน
อ่าใช่เหนือกับอีสานจะใกล้เคียงกันมาก
อืม อ๋อเหรอคือเหนือเนี่ยจะมีคำว่าอ้ายแล้วก็มีคำว่าปี้
ปี้อ่า
ใช่ซึ่งบางทีก็ตกใจไปไปเที่ยวเชียงใหม่เงี้ยก็ถามว่าเขาชอบเราไหมเป็นแฟนคลับนะเออเป็นแฟนคลับโอ้ขอบคุณนะชอบปี้ก่อ
เจ้าปี้ก่ออ่าเจ้าปี้ก่อ
ใช่ เขาก็จะบอกว่าชอบเจ้าแต่ช่วงนี้เมนมา
<laughs>
<laughs> ตอบเรามึงอยู่เนี่ย โอ้ถ้าเกิดมาแบบว่า ทำใหม่ๆนะครับตีดีๆ มันจะสวยเป็นปุยเมฆเลยลองชิมดูครับลองชิมดูอยากรู้เหมือนกันว่าไข่ดาวแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวหาแม็กกี้ก่อนได้ครับ
แดก
เนื้อไข่ขาวนะครับ อืม
ใช้ได้ไหม
แปลกๆ เอาจริงนะชอบธรรมดามากกว่า
แดกแดกไข่ดาวดีกว่า
แต่ไข่ดาวดีกว่า
ง่ายกว่าเยอะ
เราอาจจะปล่อยให้ก้นมันไหม้กันไปด้วยโอ้ยสัตว์แม่งอย่างขมเลย <laughs> คือจริงแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำไวๆเลยอ่ะแล้วกินเลยได้เมื่อกี้เรามัวแต่มาอุ่นอาหารทำนู่นทำนี่
เอาทำอย่างนี้
ก็ แปลกดิ คือว่า ดูดีๆหน่อยอบให้นานได้ก้นไหม้แล้วก็ทำอวดแฟนเป็นข้าวเช้าเบรคฟาสต์เลยเนี่ยก็น่ารักนะพี่ว่าน่าจะซื้อใจแฟนได้แต่ว่าถ้าถามว่ารสชาติสู้ไข่ดาวทั่วไปนะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เนาะ
ได้
ไม่เร็วคนเราต้องลองผิดลองถูก
ครับ
เชิญชวนทักทายพี่น้องชาวอีสานเนี่ยเพราะรู้ว่าแฟนคลับจากอีสานเยอะมาก
ครับผมจังไดก็ขอบคุณชาวอีสานที่ติดตามผมมาตลอดแล้วก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆหันผมมีผลงานอย่างผมก็สิมามาแชร์ให้เบิ่งครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับ
น่ารักนะอย่างงี้โอ้ไม่น่ารอเด็กอีสานมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับทุกวันนี้ <laughs> กลับบ้านรอบหน้าเดี๋ยวเราไปทำอาหารป่าอาหารอีสานด้วยกัน
เอาอาหารอีสานลึกๆเลยพี่
เอาอะไรอีสานลึกๆนะ
เอาเอาอาหารอีสานลึกๆ
โอเค ได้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  โอเคครับฝากด้วยกันแล้วกันนะสำหรับช่องนะครับกด ไลค์ subscribe แชร์
ครับผม
ทุกคอมเมนต์พี่อ่านหมดนะครับแล้วก็ดีใจที่หลายคนทานอาหารของเรานะครับจนน้ำหนักลดลงมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ กิโลเลยมีข้อความเยอะแยะมากมายเนี่ยส่งเข้ามาก็ถือว่าเป็นกำลังใจสปอนเซอร์ไม่มีเฮียอะไรหรอกครับแต่ว่าทำเพราะสนุกครับผม
ครับผม
เราเอาฮากันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Zero Cal ของเรานะครับทุกวันนี้เขาบอกว่าการกินที่อ้วนเนี่ยไม่ได้มาจากอาหารแคลอรี่ส่วนใหญ่มาจากสิ่งที่เราดื่มเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยกันเลยตอนนี้ลอสันท็อปแล้วก็ใกล้จะแฟมิลี่มาร์ทแล้วทั่วประเทศ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ see you.